แม่ข้าวหอมมีเรื่องราวมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเนี่ยติดต่อแม่ข้าวหอมมานะคะ ให้แม่ข้าวหอมเอ่อดูแลแมวเด็กให้สองคนนะคะ เขากำลังจะมาที่บ้าน เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเนี่ยแม่ข้าวหอมจะให้เขาทำคลิปด้วยนะคะ เพราะว่าแม่ข้าวหอมจะให้เขาเซ็นสัญญาด้วยนะคะ ในเรื่องของการต้องพูดอย่างนี้ว่ารับจ้างดีกว่านะคะ สัญญาจ้างนะคะ รับจ้างทำสัญญาจ้าง เพื่อที่จะดูแลแมวสองสองชีวิตนี้นะคะ เพราะว่าแม่ข้าวหอมโดนเทมาหลายรอบแล้วกับเรื่องของน้องแมวนะคะ เดี๋ยวรอเขาก่อนเขากำลังมากัน เอฟ ซี นั่งมอเตอร์ไซค์มานะคะ ขออนุญาตถ่ายเลยนะ
เอาเลย
มาลงมาค่ะ ลงมาเร็ว ลงมาก่อน
พี่เขาก็ดีดีเดี๋ยวขอไว้กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้องวางไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวจ่ายตังค์พี่เขากัน
ลงมาก่อน นี่คือ เอฟ ซี ของเรานะคะ
เดี๋ยวนะพี่ ตังตังตัง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยเดี๋ยวนะพี่ เดี๋ยวให้ติ๊บ ติ๊บไม่เยอะนะ
แอบดูน้องกันก่อนเนาะ โอ้น้องยังเล็กอยู่มากเลย โอ้เล็กมากเลย
ขอบคุณนะพี่
เดี๋ยวคงต้องพาน้องไปเช็คก่อน ตอนนี้นะคะ ก็ได้พาน้องๆนะคะ สองชีวิตนะคะ มาที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจลิวคีเมีย เอดส์แมวและโคโรนานะคะ นี่คือ เอฟ ซี ของเรานะคะ ถ้าเกิดน้องไม่เป็นโรคทั้งสามนะคะ แม่ข้าวหอมก็จะรับดูแลนะคะ แต่ถ้าน้องเป็นขึ้นมานี้ แม่ข้าวหอมต้องปฏิเสธนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอคุณหมอนะคะ ทำการตรวจโรค ศูนย์จุดสองห้าเนาะ เดี๋ยวนะลูก หนูเท่าไหร่เนี่ย สองจุดสิบ ตัวนี้เล็กกว่าเนาะ อ่า
นี่ของเลือดสีดานะคะนี้
อ่า
เดี๋ยวเอาไปตรวจชุดทดสอบ
อืม โอเคค่ะ ขอบคุณมาก
ทำไมขาเป็นอย่างนั้นนะคะ ไม่เป็นลูกอืมขอโทษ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 
อืมทศกัณฐ์
อืมพี่ล้วงเยอะนิดนึงนะ
เก่งมากลูก
กับชุดตรวจเอดส์กับชุดตรวจลิวคีเมียนะคะ ก็คือว่า ขึ้นว่าไม่ได้พบเชื้อขึ้นขีดเดียวค่ะ ก็คือไม่ได้เป็นเอดส์แล้วก็ไม่ได้เป็นลิวคีเมียค่ะ ส่วนข้างล่างน่ะมันจะเป็นการสแกนหาตัวเชื้อโคโรนาค่ะ ก็ขึ้นว่าไม่พบเชื้อเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สีดาเก่งมากลูก สีดาไม่ไม่เป็นอะไรเลยนะคะ ปลอดโรคนะคะ
ค่ะ อันนี้ของพี่ทศกัณฐ์ครับ
ทศกัณฐ์
ค่ะพี่ทศกัณฐ์ก็คือเอ่อไม่เป็นเอดส์แล้วก็สแกนหาไม่ได้เจอลิวคีเมียนะคะณวันที่ตรวจค่ะแล้วก็ไม่พบในเรื่องของเชื้อโคโรนาไวรัสค่ะ ในการดูเบื้องต้นค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะหมอทศกัณฐ์ไม่เป็นอะไรแล้วนะลูกนะปลอดโรคนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออุไรนะคะ ชื่อเล่นชื่อยูนะคะ เป็น เอฟ ซี ของแม่ข้าวหอม พอดีว่าเจอแมวอ่ะ มันมาจากที่ว่าที่เราที่เราไปที่ทำงาน ก็คือโรงเรียนวัดสุทธิ อันเนี้ยแม่บ้านอ่ะเขาเอาลงมาปล่อยสองตัว โดยที่ว่าแม่เขาไม่รู้เรื่องแม่เขาอยู่ที่ตึก แม่เขาก็เลยไม่เอาเขาแล้ว แต่นี่ก็คือไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยลองปรึกษาแม่ข้าวหอมดูว่าจะทำยังไงดี ก็เลยก็เลยเอามาให้แม่ข้าวหอมดูแลสักพักหนึ่งก่อน เพราะว่า ป้อนนมแมวเด็กเล็กขนาดเนี้ยไม่เป็น เราสงสารเขาอ่ะสองชีวิตอ่ะเราไม่สามารถที่จะทอดทิ้งเขาได้อ่ะค่ะ แม่ข้าวหอมก็ดีเขาก็เลยโอเคหมายถึงว่า ยอมรับยอมยอมดูแลให้เขาก่อนจนจนเขาสามารถที่จะกินอาหาร อาหารเปียกได้หรือว่าอาหารเม็ดได้ นะคะ แล้วก็ค่อยเอากลับเอากลับไปดูแลเอง นะคะ
พี่สัญญาว่าเมื่อครบกำหนดแล้วอ่า
อ่าสัญญาว่าถ้าครบกำหนดแล้วอ่ะก็จะมารับเขากลับ แต่ถ้าสมมุติว่าช่วงที่แม่ข้าวหอมไลฟ์แล้วสามารถหาบ้านให้เด็กๆได้ บ้านที่อบอุ่น บ้านเป็นระบบปิด ที่สามารถเอาสองคนนี้ เขาไปดูแลได้ เราก็ยินดีที่จะให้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 กับ อ่าคนที่เขาจะมาดูแลเด็กสองคนนี้
บอกเขาด้วยพี่ว่าน้องปลอดโรคหมดเลย
เอ่อเอาไปตรวจไปตรวจโรคแล้วคือปลอดโรคทั้งลูคีเมียเอดส์แมว
ไปตรวจโรคแล้ว
แล้วก็โคโรนาใช่ไหมคะ
อ่า
นั่นแหละค่ะปล่อย
น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรบอกเขา
น้อง เออรู้สึกว่าจะดูเป็นตัวเมียหรือตัวผู้ แต่ว่าตัวผู้ยังไม่แน่ใจนะคะ ตัวผู้แม่ข้าวหอมตั้งชื่อให้ว่าทศกัณฐ์เพราะว่าเขามีหัวใจสามดวงตรงหน้าตรงหน้าอกเขาแล้วก็ตรงตรงหัวเขา แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ชื่อสีดาเขาเป็นพี่น้องกัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เอ่อถ้าใครใครเมตตารักน้องอะไรเงี้ยถ้าเขาโตแล้วเขาสามารถที่ว่าทานอาหารเองได้เงี้ยถ้าใครเมตตาเขาอ่ะก็มารับเขาไปเลี้ยงก็ได้นะคะ ยินดีค่ะ
ค่ะ สงสารพี่อุไรนะคะเขามาไกลมากเลยนะคะแล้วก็มีความเมตตากับน้องๆด้วยนะคะเขาก็เนี่ยแหละค่ะอย่างที่เห็นกันอยู่อย่างที่พี่อุไรอธิบายไปทั้งหมดนะคะ ถ้ายังไงแม่ข้าวหอมจะดูแลให้ก่อนในตรงนี้ซึ่งต้องบอกก่อนว่า พี่อุไรให้ค่าตอบแทนแม่ข้าวหอมนะคะไม่ใช่ว่าให้แม่ข้าวหอมดูให้ฟรีๆนะพี่อุไรให้แม่ข้าวหอม เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็ทำสัญญาจ้างกันเรียบร้อยแล้วนะคะ รัดกุมนะคะ แล้วก็ได้บอกว่าเมื่อครบกำหนดแล้วเนี่ย ถ้าพี่อุไรไม่เอาน้องไปก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ นี่แม่ข้าวหอมก็ทำจริงๆ แล้วก็พูดต่อหน้าพี่อุไรจริงๆนะคะ ว่าแม่ข้าวหอมทำจริงๆใช่ไหมพี่
ค่ะใช่ค่ะ
อ่า นะคะ เราทำกันจริงๆ แล้วก็มีสัญญิงสัญญากันจริงๆ ตามลายลักษณ์อักษรเลยนะคะอยากให้
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านได้ทราบตรงนี้ แล้วก็เอ่อใครที่อยากรับทศกัณฐ์กับสีดาไปดูแลนะคะ เรายินดีมากๆเลยนะคะ น้องน่ารักมากๆนะคะ ซึ่งตอนนี้แม่ข้าวหอมจะต้องอนุบาลเด็กๆไว้ก่อนนะคะ ยังไงจบคลิปที่ตรงนี้นะคะ พี่อุไรบ๊ายบาย เอฟ ซี ด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะพี่อุไร
ขอบคุณนะคะ